สวัสดีครับ นานๆทีขุนทองจะมาพบเพื่อนทางบ้านนะครับ
วันนี้ขุนทองก็เลยจะมาเล่านิทานเริงใจ
เรื่องราวของกาดำเพื่อนรัก เป็นตำนานจากจีนเกี่ยวกับฤดูกาลและการเพาะปลูกครับ
ความทุกข์ความสุข ความทะนงตนและการทำผิดคำสัญญา
เริ่มเรื่องกล่าวถึงโลกมนุษย์สมัยเก่านานมาแล้ว
ว่าสมัยนั้นมีสี่ฤดู หนาว ร้อน ใบไม้ผลิ และใบไม้ร่วง หมุนเวียนเช่นนี้ มนุษย์ก็มีความสุขพอควร แต่มนุษย์อยากสบายมากขึ้น จึงปรุงอาหารชั้นเลิศจากแป้ง เนย และน้ำผึ้ง ใช้ให้นกกาตัวหนึ่งนำไปสวรรค์ ถวายแก่เทพเจ้า เอ๊ะ นกกาหรือนั่น ทำไม
กา ตัวผมสีนี้ไม่เหมือนนกกาที่เคยเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวติดตามเรื่องราวของกาต่อไปสิครับ กากา
มนุษย์ขอสิ่งใดต่อเทพเจ้าบ้างนะ ขอให้ไม่มีฤดูกาล อากาศดี ไม่หนาว ไม่ร้อนเกินไป มีน้ำสะอาดใช้ พืชผลอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลา ขอให้มนุษย์ไม่เจ็บป่วย ขอให้ไม่ต้องเก็บเกี่ยวพืชผล ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดไปเลย และขอให้ไม่มีความยากจน บินไปถึงสวรรค์ ถวายอาหารจากมนุษย์ เทพเจ้าพอใจมาก พรที่ขอได้ดั่งที่มนุษย์หวัง
ตกลง ข้าให้ทุกอย่างที่มนุษย์ขอ เพราะชอบอาหารนี้มาก และนี่คือรางวัลสำหรับเจ้านะเจ้ากา ปริง แต่พรของข้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงมีเงื่อนไขที่เจ้ากาต้องปฏิบัติ
กา
กาต้องไม่พูด
อา
ไม่พูดอะไรกับใครเลย จนกว่าจะส่งสารถึงมนุษย์เรียบร้อย
ระยะทางไกล กาจำเป็นต้องพักให้หายเหนื่อย ที่จุดพักประจำมีก้อนหินก้อนหนึ่งสนิทกันกับกา
ยังไง ไม่เจอกันนานเลยนะ ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้เรื่อง พูดดีๆสิ เฮ้ยเพื่อนกาเป็นอะไรไป บินไปสวรรค์บ่อยๆไม่อยากคุยกับก้อนหินต่ำต้อยอย่างฉันแล้วเหรอ จริงสินะก้อนหินน่ะไม่นับเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำพวกเธอทั้งหลายและก็สัตว์นานาที่มีขนห่อตัวให้อบอุ่น ก้อนหินไม่มีตากแดดตากฝนทนหนาวเหน็บตลอดเลยฮ่าใช่ เกิดเป็นหินแท้จริงแสนลำบากอยากจะขอพรเทพเจ้าสักข้อก็ไม่มีโอกาสต้องนั่งตัวแข็งอยู่อย่างนี้หนาวก็หนาวฮ่าใช่
กา
เอากาเผลอไปแล้ว
กาน่าสงสารเธอจังเอางี้ฉันมีหน้าที่นำพรจากเทพเจ้ามาให้มนุษย์มีพรข้อหนึ่งฉันจะบอกเธอนะเพื่อนรัก ต่อแต่นี้ไปตลอดทั้งสี่ฤดูจะไม่มีความแตกต่างสำหรับเจ้าหินทั้งปวง เจ้าจะไม่ต้องหนาวเปียกและร้อนจนเป็นหวัดฮัดเฉยอีกต่อไปกา
ให้พรหินไปแล้ว กาก็บินต่อไปเจอต้นไม้ กาไม่ปริปากพูดตามที่ได้รับปากกับเทพเจ้า แต่ต้นไม้ก็น้อยใจอีก จนกาไม่อาจยั้งใจพูดอวดถึงพรที่ตนนำมาให้มนุษย์ พรนั้นก็คือ
กา ต่อไปนี้นะต้นไม้อย่างเธอจะเป็นต้นไม้ยืนต้น เกิดและเติบโตออกผลแล้วจะไม่ตายอายุยืนนานแสนนาน
ดังนั้น จึงเกิดไม้ยืนต้นขึ้นเต็มไปหมด พรทั้งสองข้อให้ก้อนหินและต้นไม้ไปแล้ว พอไปถึงมนุษย์
กา เสียใจด้วยนะเทพเจ้าไม่ได้ประทานพรมาเลยล่ะกา
กาโกหก กาทำผิดพลาด กาไม่สมควรได้เป็นผู้สื่อสารอีกต่อไป ตำนานเล่าว่า กาถูกเทพเจ้าและสังคมสัตว์ลงโทษ ขนกากลายเป็นสีดำตลอดตัว ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีรังรวงอยู่เป็นหลักแหล่ง และไม่ได้ติดต่อกับเทพอีกเลย